เรามาดูหมวดต่อไปนะครับหมวดที่10ถึงหมวดที่16นะครับก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับของวิชาพุทธประวัตินะครับนักธรรมชั้นตรีนั่นเองนะครับ เป็นการอบรมก่อนสอบตามสนามหลวงนะครับณวัดธรรมกายนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับออกอะไรบ้างนะครับ1นะครับ ครั้งพุทธกาลนะครับวัดเชตวันนั้นตั้งอยู่เมืองอะไรวัดเชตวันนะตั้งอยู่เมืองอะไรใครรู้บ้าง ใครเป็นผู้สร้างครับ ใครเป็นผู้สร้างและใครเป็นผู้ถวายนะครับเราก็ตอบเลยว่า อนาถบิณฑกเศรษฐีนะครับเป็นผู้สร้างนะครับเอาเงินปูเรียงเคียงกันนะครับ ต่อมานะครับ ตั้งอยู่ที่เมือง สาวัตถีนะครับแคว้นโกศลนะครับ ซึ่ง อนาถบิณฑกเศรษฐีนี้มีเพลงด้วยนะมีเพลงด้วยนะครับเราลองไปเสิร์ชดูว่าเพลงอนาถบิณฑกเศรษฐีเราจะรู้ว่า กว่าที่ท่านจะซื้อวัดพระเชตวันได้นะครับต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้างนะ ต่อมานะครับข้อที่2ครับฝนโบกธรพัฒน์นะครับนะฮะ คือฝนเช่นไรนะครับฝนเช่นไร เอาความที่หลวงพี่คิดเลยนะฮะ อันนี้หลวงพี่ไม่ดูสมมติเราไม่ดู คำตอบเราก็อาจจะตอบว่าฝนโบกธรพัฒน์เนี่ยมีลักษณะเนี่ยสีแดงสีแดงนะครับตกมาใครปรารถนาที่จะเปียกก็เปียกใครปรารถนาที่ไม่เปียกก็ไม่เปียกนะครับนะครับ ทรงตกมาตรงสู่พยาธินะครับพยาธิของ พระบรมศาสดานั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อที่3สังเวชนียสถานนะครับนะ4ตำบลนะครับเป็นสถานที่ที่ระลึกนะครับถึงเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับสังเวชนียสถาน4ตำบลนะมีที่มังเอ่ยประสูตินะครับตรัสรู้นะครับแล้วก็ทรงแสดงธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับเป็นครั้งแรกหรือว่าทรงแสดงปฐมเทศนานะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็เสด็จปรินิพพานเนี่ยเป็น4อย่างที่สำคัญนะครับสำคัญนะครับ เขาเรียกว่า เวชนีครับสถานนะครับอยู่ที่อินเดียนะฮะ ใครเคยไปก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับอยากจะไปเหมือนกันนะครับยังไม่มีโอกาสได้ไปนะ สามารถส่งตั๋วเครื่องบินมาได้ <laughs> นะครับผมมาดูนะครับข้อที่4นะครับการปลงอายุสังขารนะครับของพระพุทธองค์ครับ ถือโดยใจความว่าอย่างไรนะครับ และทรงปลงอายุสังขารเมื่อใดเนี่ย สำคัญนะครับตรงปลงอายุสังขารนะครับ ไปท่องมาเลยนะครับ ถือด้วยใจความว่าพระองค์นะครับทรงปรารภถึงสังขารว่าทรงพระชราล่วงกาลผ่านไปนะ ไม่สามารถบำเพ็ญพุทธกิจนะครับต่อไปได้อีกแล้วนะครับทรงปลงอายุสังขารเมื่อจำไว้นะครับเบื่อเขาถามว่าทรงปลงอายุสังขารเมื่อไหนนะครับเราบอกว่าเมื่อวันเพ็ญเดือน3นะครับ ก่อนปรินิพพาน3เดือนนี่เองครับ ต่อมาข้อที่5นะครับสถานที่ถวายพระเพลิงนะครับพุทธสรีระนะครับชื่อว่าอะไรตั้งอยู่ที่เมืองอะไรนะครับ ง่ายเลยก็ตอบไปเลยว่าสถานที่ถวายพระเพลิงนะครับพุทธสรีระชื่อว่า มกุฏพันธะนะฮะพันธนะเจดีย์นะครับ มกุฏพันธนะเจดีย์เนี่ย พันธนะเจดีย์ มกุฏ พันธนะเจดีย์นะครับจำไว้นะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองกุสินารานั่นเองนะครับกุสินาราครับ และข้อที่6นะครับวันอัฐมีบูชานะครับอัฐมีบูชาและปฏิบัติบูชาต่างกันอย่างไรนะครับอ๋อไม่ใช่วันอัฐมีบูชาขออภัยนะครับเขาบอกว่า อามิตรนะครับอามิตรบูชานะไม่ใช่หลวงพี่คิดว่าเขาเผาไฟแล้วไงกำลังคิดนะครับสมอง คิดไปว่าถวายพระเพลิงแล้วต้องเป็นอัฐมีแน่ไม่ใช่นะครับขออภัยนะครับอามิตรบูชานะครับและปฏิบัติบูชานะครับต่างกันอย่างไรนะครับพระพุทธองค์นะครับทรงสรรเสริญนะครับบูชาแบบไหน ซึ่ง คำถามนี้อาจจะออกในวิชาธรรมวิภาคก็เป็นได้นะครับเพราะว่า ธรรมวิภาคก็มีนะบูชา2นะไปดูนะครับ อามิตรบูชาคืออะไรครับบูชาด้วยสิ่งของไม่ว่าจะเป็นธูปเทียนข้าวน้ำถวายต่างๆนะครับเป็นสิ่งของนะส่วนอามิตรบูชา ก็คือสิ่งของใช่ไหมครับส่วนปฏิบัติบูชาคือนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเจริญภาวนาคือการปฏิบัตินะครับบูชานั่นเองนะ พระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญนะว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยสำคัญกว่าหรือว่ายิ่งกว่าอามิตรบูชาแต่ถามว่า2อย่างเนี่ยสำคัญไหมสำคัญทั้ง2อย่างเราต้องทำควบคู่กันครับทั้งอามิตรแล้วก็ปฏิบัติบูชาด้วยนะครับ ต่อมาข้อที่7นะครับสถานที่ต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับบรมศาสดานะครับอย่างไรนะครับ1ลุมพินีวัน2อิสิปตนมฤคทายวันคือป่านั่นเอง3ลัทธิวัน4เวฬุวัน5สารวัน นะครับมี5สถานที่นะครับ เกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้านะครับหรือว่าพระบรมศาสดาเราก็ตอบเลยว่า ตอบอย่างมั่นใจว่า ลุมพินีวันเป็นสถานที่ ประสูตินะครับ ส่วนป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับเป็นสถานที่นะครับทรงแสดงปฐมเทศนานะครับโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั่นเอง นะ ต่อมาข้อที่3ลัทธิวันคืออะไรครับเป็นสถานที่ทรงแสดงธรรมเทศนานะครับโปรดใน พระเจ้าพิมพิสารนะครับแล้วก็บริวารนะบริเวณนะครับจนสามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับบางคนอย่าเขียนผิดนะครับตอนหลวงพี่เป็นสามเณรเนี่ยเขียนพระเจ้าพิมพิเศษนะครับโหอาจารย์ตรวจแสบตานะครับไม่ได้นะครับพระเจ้าพิมพิสารนะครับอย่าพิมพิเศษนะครับนะต่อมานะครับข้อที่4นะครับเวฬุวันนะครับเป็นสถานที่ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ และอันสุดท้ายนะครับสารวันเป็นสถานที่ทรงแสดงอะไรมรรคมีองค์8แก่นะครับ สุภัททปริพาชกนะครับ และเป็นสถานที่ดับขันธ์ปรินิพพานด้วยนะครับจำไว้นะครับ อ่ะหยุดให้แป๊บนึงหยุดให้จำไปก่อนครับว่าสถานที่ทั้ง5สถานที่นะครับว่า มีความเกี่ยวข้องพระบรมศาสดาได้นะครับใครที่ดูอยู่แล้วสามารถ pause หยุดได้นะ pause หยุดแล้วแคปได้นะครับ capture ไว้ได้นะครับ ไว้จดนะ ครับหน้าออกนะครับหน้าออก สิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาทุกหมวดเลยหน้าออกทุกหมวดครับ เป็นคำถามที่น่าอดทั้งหมดเผื่อใครที่แบบไม่รู้แล้วอ่านหนังสือจนพุนแล้วนะไม่รู้ว่า กรรมการจะออกตรงไหนนะครับก็นี่คือทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกที่ดีต่อมานะข้อที่8นะครับ ถูประหะบุคคลนะครับคือบุคคลเช่นใดนะครับ ได้แก่บุคคล เช่นไรได้แก่ใครบ้างเขาก็ถามประมาณว่าเป็นบุคคลเช่นไรล่ะแล้วมีใครบ้างล่ะ นะครับถูปาระหะบุคคลก็คือบุคคลอะไรครับ บุคคลที่ควรแก่การบรรจุอัฐิธาตุนะครับ นี่ไงไว้ในสถูปนะเพื่อเป็นที่อะไรกราบ ไหว้สักการะบูชานะครับมีใครบ้างอ่ะ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกและ พระเจ้าจักรพรรดินะครับมี4นะครับ4บุคคลนะครับที่ พอท่านปรินิพพานหรือว่ามรณภาพหรือว่าสิ้นพระชนม์นะครับก็ควรที่จะเอากระดูกมากราบไหว้นะครับนะครับซึ่งถ้าเราเคยเห็นเจดีย์นะเจดีย์ที่อยุธยาเจดีย์ที่ต่างๆนานาที่เมืองโบราณนะครับคือเป็นเจดีย์ของกษัตริย์นะครับ หรือก็เจดีย์ของอามาตย์ชั้นสูงๆนะครับ ต่อมานะครับข้อที่9นะครับใครถวายบิณฑบาตนะครับแด่พระพุทธองค์ก่อนตรัสรู้และก่อนปรินิพพานนะครับเขาถามแล้วใครเป็นคนถวายนะครับ ก่อนตรัสรู้และปรินิพพานสำคัญมากคนที่ถวายก่อนกับถวายหลังปริ นะก่อนตรัสรู้กับก่อนปรินิพพานเนี่ยได้บุญเยอะมากๆก่อนตรัสรู้คือถวายใครคือนางสุชาดาครับถวายข้าวทุปยาตนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก่อนปรินิพพานนายจุนทะนะครับถวายพระทหารนะแต่ว่าดันมีหมูเน่านะจริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องเป็นหมูครับจริงๆแล้วเป็นอะไรก็ได้ครับตอนนั้นคือวิบากกรรม ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีพอดีนะครับถ้ามีวิบากกรรมพอดีนี่ก็กินอะไรก็เน่านะครับอยู่ดีนะครับเป็นไก่ก็ไก่เน่าครับจริงๆนะ ต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนะครับของการติวในครั้งนี้นะครับ พระพุทธเจ้านะครับทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานที่ใต้ต้นอะไรนะครับโอ้ง่ายเลย ทรงประสูติใต้ต้นอะไรครับ นะฮะประสูติและปรินิพพานใต้ต้นสาระนะครับใต้ต้นสาระนะครับส่วนตรัสรู้ใต้ต้นอะไรครับ โพนะครับหรือว่าต้น อสัตตพฤกษ์นะครับจริงๆแล้วคือต้นอะไรก็ตามนะครับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปตรัสรู้เนี่ย ก็ได้ชื่อว่าต้นอสัตตพฤกษ์หมดนะครับ เมื่อในสมัยก่อนที่ไม่ใช่พระเจ้าองค์นี้นะครับเป็นองค์ก่อนๆก็เป็นต้นจิกบ้างต้นอะไรบ้างครับแล้วแต่ครับท่านไปตรัสรู้ใต้ต้นอะไรต้นนั้นก็ ถือว่าเป็นอสัตตพฤกษ์นะครับอ่ะจบเพียงเท่านี้นะครับของการติวนะครับติวนะฮะวิชาพุทธประวัตินะครับพุทธประวัตินะครับ ของนักธรรมชั้นตรีนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้เข้ามานะครับ ดูนะครับแล้วก็จดจำนะครับแล้วขอให้สอบผ่านกันทุกท่านนะครับอนุโมทนาบุญครับ